สวัสดีค่ะทุกคนพบกับบีอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ที่บ้านบีก็ฝนตกทุกวันเลยนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ หลังจากฝนหยุดเนาะบีก็เลยได้ถ่ายมีโอกาสนะคะ ได้ถ่ายคลิปนะคะ ได้ถ่ายบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าที่บ้านนะคะ บรรยากาศแบบนี้เลยติดภูเขานะคะ ทุกคนซึ่งหลายๆคนนะคะ ก็อยากจะมีโมเมนต์ที่จะไปแบบเที่ยวเชียงใหม่เที่ยวภูทับเบิกนะคะ ทุกคนซึ่งบรรยากาศที่นี่ก็คล้ายๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยนะคะ ทุกคน